สวัสดีครับก็เจอกันอีกครั้งนะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การคำนวณ พารามิเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับวัตถุนะฮะที่หยุดนิ่งอยู่บนกรอบอ้างอิงที่มีความเร่งนะฮะโดยใช้วิธีที่ เพิ่มแรงเทียมเข้าไปใน สมการของการคำนวณนะฮะ ซึ่งก็คือแนวคิดของ d Alembert นะฮะที่ ใช้อะไรฮะ ใช้ สภาพที่เรียกว่า dynamic equilibrium นะฮะ โดย ยกตัวอย่างเช่นนะฮะ สมมุติว่ามีรถคันหนึ่งนะฮะวิ่งไปทางด้านขวาด้วยความเร่ง A คงที่นะฮะ เราจะพบว่าถ้าอะไรฮะ ถ้าเราแขวนวัตถุมวลอะไรฮะ มวล M ไว้ด้วยเชือก ซึ่งเชือกปลายด้านหนึ่งติดกับวัตถุในขณะที่ปลายอีกด้านหนึ่งติดอยู่บนเพดานของรถ เราจะพบว่าอะไรครับ เราจะพบว่าถ้ารถวิ่งด้วยความเร่งคงที่เท่ากับ A เส้นเชือกก็จะอะไรฮะ จะทำมุมกับแนวดิ่ง ถูกต้องไหมฮะ ค่าเซตาทำมุมกับแนวดิ่ง โดยที่มวล M เป็นไงฮะ มวล M ก็จะเฉียงเอียงตามแนวอะไรครับ ตามแนวของเส้นเชือกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเป็นไงฮะ วัตถุที่อะไรฮะ วัตถุที่เราพิจารณาจะอยู่ในกรอบที่อะไรฮะ เคลื่อนที่ด้วยความเร่ง จะทำให้อะไรครับ จะทำให้วัตถุนี้เอียงออกจากอะไรฮะ เอียงออกจากแนวตรง แล้วก็หยุดนิ่งอยู่อย่างนั้น อ่ะ สภาพนี้นะครับที่เรียกว่า dynamic equilibrium หรืออะไรฮะ หรือสภาพที่อะไรฮะ วัตถุที่เราพิจารณาคือมวล M เป็นไงครับ หยุดนิ่งอยู่ในอะไรฮะ หยุดนิ่งอยู่ในกรอบอยู่ในหรืออยู่ในอะไรฮะ หรืออยู่ในรถที่ วิ่งด้วยความเร่งนั่นเอง ถูกต้องไหมครับ ซึ่งในคลิปนี้นะฮะ เราจะพิจารณาในกรณีที่อะไรครับ ในกรณีที่กรอบอ้างอิงที่เราพิจารณาเป็นอะไรฮะ เป็นกรอบอ้างอิงที่มีความเร่ง ถูกต้องไหมฮะ นั่นเป็นไงฮะ ถ้าสมมุติผมพิจารณารถบรรทุกคันหนึ่งที่อะไรฮะ ที่มีกล่องวางอยู่บนอะไรครับ วางอยู่บนหลังรถบรรทุกโดยที่อะไรฮะ พื้นของรถบรรทุกกับพื้นกล่องเป็นไงฮะ ไม่มีแรงเสียดทาน ที่เวลาเริ่มต้นทีเท่ากับที่ศูนย์รถบรรทุกและกล่องเป็นไงฮะ หยุดนิ่งอยู่กับที่ ถูกต้องไหมฮะ หลังจากเวลา ทีเท่ากับทีใดๆรถก็เคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่ากับ A คงที่ไปทางด้านขวามือ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเราก็จะพบว่าอะไรฮะ เราก็จะพบว่ารถจะอะไรฮะ เคลื่อนที่ไปทางด้านขวามือ แต่ว่าอะไรครับ แต่ว่ากล่องจะหยุดนิ่งอยู่กับที่เมื่อเทียบกับอะไรครับ ถ้าสมมุติว่าเรายืนดูอยู่บนอะไรฮะ ถ้าสมมุติว่ามีคนยืนดูอยู่บนอะไรฮะ พื้นโลก ถูกต้องไหมฮะ อันนี้เป็นอะไรครับ อันนี้ก็เป็นพื้นอะไรฮะ พื้น โลก เราจะพบว่าอะไรครับ คนที่มองดูอยู่บนพื้นโลกก็จะสังเกตเห็นอะไรฮะ สังเกตเห็นว่ากล่องมวล M เป็นไงฮะ ไม่เคลื่อนที่ ถูกต้องไหมฮะ ถูกต้องไหมฮะ เหตุผลที่ไม่เคลื่อนที่เพราะอะไรครับ เพราะอะไรฮะ เพราะไม่มีแรงกระทำกับมวล M ถูกต้องไหมฮะ ถูกต้องไหมฮะ อ่ะแรงที่อะไรฮะ แรงที่จะทำให้มวล M เคลื่อนที่ไปทางด้านขวามีไหมครับ ไม่มี เพราะอะไรฮะ เพราะไม่มี friction ระหว่างอะไรฮะ ระหว่างมวล M กับพื้นรถ ถูกต้องไหมครับ อ่ะ กับ อ่ะ กับพื้นกระบะรถ เพราะนั้นเป็นไงฮะวัตถุก็จะไม่เคลื่อนที่ไปทางด้านขวาตามรถถูกต้องไหมครับ จากกฎข้อไหนฮะ จากกฎข้อที่สองของนิวตันคืออะไรครับวัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งถ้าอะไรฮะ อ่ะถ้ามีแรงอะไรฮะถ้ามีแรงสุทธิที่ไม่อ่ะเท่ากับศูนย์มากระทำกับวัตถุจะทำให้วัตถุเป็นไงฮะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งตามอะไรฮะ อ่ะตามทิศทางของแรงสุทธินั้นถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมฮะในกรณีนี้เป็นไงฮะรถเคลื่อนที่ไปทางด้านขวาถ้ากล่องจะเคลื่อนที่ไปทางด้านขวาเป็นไงครับจะต้องมีแรงอะไรฮะแรงสุทธิอ่ะที่มีทิศไปทางด้านขวากระทำกับกล่องมวล M ถูกต้องไหมฮะในกรณีนี้เป็นไงฮะมีแรงมากระทำไหมฮะ ไม่มีแรงใน ทิศทางอะไรฮะถ้าสมมุติผมกำหนดให้อะไรครับ แกนนี้เป็นแกนอะไรฮะ y ทิศทางขึ้นเป็นบวกแกนนี้เป็นแกน x ทิศทางไปทางด้านขวาเป็น บวกเราจะพบว่าอะไรครับเนื่องจากไม่มีแรงในแนวแกน x กระทำกับ มวล m เพราะนั้นเป็นไงฮะแรงสุทธิหรือ แรงที่ไม่เท่ากับศูนย์มากระทำกับมวล m มีไหมฮะ ไม่มีถูกต้องไหมฮะเหตุผลที่ไม่มีเพราะอะไรครับเพราะมันไม่มี friction ระหว่างอะไรฮะระหว่างมวล m กับ พื้นกระบะของรถนั่นเองถูกต้องไหมฮะแต่มีอะไรครับ แต่สิ่งที่มีก็คืออะไรฮะมีแรงในอะไรฮะมีแรงในแนวอะไรฮะในแนวแกน y หรือแนวดิ่งถูกต้องไหมฮะมีอะไรครับตัวนี้เป็นอะไรฮะเป็น เอ็ม จี เป็นอะไรฮะน้ำหนักของ อะไรครับ น้ำหนักของกล่องถูกต้องไหมฮะในขณะเดียวกันตามกฎอะไรฮะข้อที่อะไรฮะสามของนิวตันเราก็จะพบว่าอะไรครับ เราก็จะพบว่าเมื่อมีแรงกริยา เอ็ม จี ก็จะต้องมีแรงปฏิกิริยาที่อะไรฮะที่พื้นรถกระทำกับกล่องถูกต้องไหมครับแต่วัตถุเคลื่อนที่ในแนวดิ่งไหมฮะวัตถุไม่ได้เคลื่อนที่ในแนวดิ่งเพราะนั้นเป็นไงฮะ เอ็ม จี ก็จะมีค่าเท่ากับ normal force หรืออะไรฮะหรือแรง ปฏิกิริยาตั้งฉากหรือแรงปฏิกิริยาที่อะไรฮะที่พื้นกระบะของรถกระทำกับพื้นของกล่องนั่นเองถูกต้องไหมครับเพราะนั้นเป็นไงฮะเพราะนั้นแรงสุทธิในแนวแกน y ไม่มี หรืออะไรฮะหรือแรงสุทธิในแนวแกน y มีค่าเท่ากับศูนย์ในขณะที่อะไรครับในขณะที่เมื่อไม่มี friction ระหว่างพื้นกระบะกับพื้นของกล่องเพราะนั้นเป็นไงฮะแรงสุทธิในแนวแกน x ก็ไม่มีเช่นเดียวกันเพราะนั้นเป็นไงฮะถ้าเรายืนมองจากบนพื้นโลกเราจะพบว่าอะไรครับ เราจะพบว่ากล่องตัวนี้เป็นไงฮะ อ่ะ อยู่ที่ตำแหน่งเดิมคือไม่เคลื่อนที่ไปกับรถนั่นเองโอเคนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าอะไรฮะถ้าผมสมมุติว่ามีอะไรครับมีคนยืนอยู่ที่อะไรฮะท้ายกระบะถูกต้องไหมฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเนื่องจากตัวเขาอยู่ที่อะไรฮะเมื่อเวลาเท่ากับศูนย์เขาอยู่ที่ท้ายกระบะอ่ะเมื่อเวลาที่ t เท่ากับอะไรฮะ t ใดๆตัวเขาก็ยังอยู่ที่ท้ายกระบะเพราะนั้นเป็นไงฮะเราจะสังอ่ะตัวคนคนนี้เขาจะสังเกตเห็นอะไรครับเขาจะสังเกตเห็นว่าตัวเขาเป็นไงฮะตัวเขาหยุดนิ่งอยู่อ่าหยุดนิ่งอยู่กับพื้นกระบะที่ตำแหน่งเดิมหรืออะไรฮะหรือตัวเขากับกระบะไม่มีการเคลื่อนที่หรืออะไรฮะหรือเขาเห็นว่าอะไรครับเห็นว่ากระบะไม่มีการเคลื่อนที่ถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมฮะเพราะว่าไม่ว่าเวลาใดๆตัวเขาก็ยังยืนยืนอยู่ที่ตำแหน่งเดิมของอะไรฮะ ของท้ายรถกระบะถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นเป็นไงฮะในกรณีนี้ก็คืออะไรครับก็คือเขายืนอยู่ที่ท้ายกระบะเพราะนั้นรถกระบะคันนี้คืออะไรฮะรถกระบะคันนี้ก็คือกรอบอ้างอิงของคนสีแดงถูกต้องไหมฮะสิ่งที่คนสีแดงมองเห็นคืออะไรครับสิ่งที่คนสีแดงมองเห็นก็คือรถจะหยุดนิ่ง หยุดนิ่งอยู่กับที่เมื่อเขา มองไปที่รถถูกต้องไหมฮะแต่อะไรครับ แต่เขาจะมองเห็นเป็นไงฮะกล่องสีแดงเคลื่อนที่เข้าหาตัวเขาถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นคนสีแดงก็จะอธิบายว่าอะไรฮะคนสีแดงก็จะอธิบายว่ามีอะไรฮะมีแรงแรงหนึ่งที่อะไรฮะ ที่ดึงให้อะไรครับดึงให้วัตถุกล่องมวล M เคลื่อนที่เข้าหาเขาแรงตัวนี้คนสีแดงเรียกว่าแรงอะไรฮะ เรียกว่าแรงเทียมนั่นเองโอเคนะฮะ เหตุผลที่เขาเรียกว่าแรงเทียมเพราะอะไรครับ ตัวนี้นะฮะเป็นแรงเทียมเหตุผลที่เรียกว่าแรงเทียมเพราะอะไรฮะถ้าเรายืนอยู่บนพื้นโลกเราจะพบว่าอะไรฮะ เราจะพบว่ามวล M ไม่เคลื่อนที่หรืออะไรฮะหรือไม่มีแรงมากระทำกับมวล M แต่เมื่ออะไรฮะเมื่อคนสีแดงไปยืนอยู่ท้ายรถบรรทุกปรากฏว่าอะไรครับปรากฏว่าเขาอธิบายว่ามีแรงเทียมกระทำกับมวล M เหตุผลที่ใช้คำว่าแรงเทียมเพราะ เพราะว่าจริงๆแล้วไม่มีแรงเกิดขึ้นกับอะไรฮะมวล M นั่นเองโอเคนะฮะเข้าใจตรงนี้นะครับ อ่าซึ่งแรงเทียมภาษาอังกฤษจะเรียกว่าอะไรฮะจะเรียกว่า fictitious force หรืออะไรฮะหรือ d อะไรฮะ alambert force ซึ่งเป็นอะไรฮะอ่าเป็นการให้เกียรติสำหรับคนที่อะไรฮะอ่าคิด อ่าคิดค้นเรื่องนี้ขึ้นมาโดยที่อะไรฮะโดยที่เสนอเป็นอะไรฮะอ่าเป็น systematic หรือเสนออ่า ในการคำนวณเรื่องนี้อย่างเป็นระบบขึ้นมาก็คืออ่า อ่า professor Alambert นะฮะ d Alambert แกเป็นคนฝรั่งเศสนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศสจะ อ่านว่ายังไงแต่ว่า เนื่องจากผมไม่ทราบผมก็อ่านว่า d Alambert แล้วกันนะฮะสำหรับผู้รู้ท่านอื่นจะอ่านอย่างอื่นก็ สุดแท้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าอะไรฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือเรียกว่า inertial force หรือแรงเนื่องจากความเฉื่อยนั่นเองโอเคนะครับ เหตุผลที่เรียกว่าแรงเนื่องจากเนื้อความเฉื่อยเนื่องจากอะไรฮะถ้าสมมุติเรายืนอยู่บนพื้นโลกเราจะพบว่าอะไรฮะ จากกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันหรือกฎของความเฉื่อยคืออะไรครับถ้าวัตถุ ถ้าอะไรฮะแรงลัพธ์หรือแรงสุทธิที่กระทำกับวัตถุมีค่าเป็นศูนย์เป็นไงฮะถ้าวัตถุ หยุดนิ่งอยู่ก่อนแล้ววัตถุก็จะหยุดนิ่งต่อไปถ้าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่วัตถุก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ต่อไปในทิศทางเดิมนั้นถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นเป็นไงฮะในกรณีที่กล่องเป็นไงฮะหยุดนิ่งเมื่อเทียบกับพื้นโลกเราจึง เรียกอะไรฮะแรงที่คนสีแดงเป็นไงฮะ มองว่าอะไรครับ ดึงให้อะไรฮะกล่องสีแดงเคลื่อนที่ให้เข้าหาตัวเขาว่าอะไรฮะว่าแรงเฉื่อยนั่นเองโอเคนะฮะเข้าใจตรงนี้นะครับอ่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะ กล่าวถึงสมการที่ใช้นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ